มีลูกค้าท่านใดหา HYUNDAI เจ็ดที่นั่งแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ คันนี้นะคะเป็น HYUNDAI Grand Starex นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า เลย มีลูกค้าท่านใดหา HYUNDAI เจ็ดที่นั่งแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าหารถ HYUNDAI เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น HYUNDAI Grand Starex นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะ รถสวยสภาพดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในแล้วก็ภายนอกกันจ้ะ คันนี้นะคะเป็นโฉมของปี สิบสาม นะคะ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านอนแบบนี้ เป็นรุ่นกระจังหน้านอนนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ จะเป็นไฟดวงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เวลาเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ไฟดวงนี้นะคะส่องสว่างมากๆนะคะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ด้านข้างนะคะล้อแม็กเดิมเลยนะคะ คันนี้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ยางนะคะใช้ได้อีกยาวๆ ดอกยางเหลือเยอะๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันนะคะ ด้านในก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกคันนี้นะคะ ได้เดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็คือยังไม่มีระบบไฟฟ้านะคะ อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะ ส่วนสำหรับด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะ สี่จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้พรีเมียมแบบนี้นะคะ มีสัญลักษณ์บอกนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะเป็น Grand Starex นะคะ คันนี้นะคะเป็น Grand Starex นะคะ จดทะเบียนเป็นป้ายดำนะคะ ด้านในนะ ด้านในติดม่านมาแล้วรอบคันนะคะ แล้วก็รถสวยสภาพดีจ้ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะด้านหลังสองแถว ด้านหน้าหนึ่งแถวนะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะนะคะ สามารถเลื่อนนี่ เดินหน้าไปได้แบบนี้เลยนะคะ ยังเดินได้อีกนะคะ แล้วก็ถอยหลัง ถอยหลังสุดๆได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เบาะเบาะก็สามารถเอนได้อ่ะพับแบบนี้ได้ เอนแบบนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ คันนี้นะคะ ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ หรือว่าสีเบจแบบนี้เลย เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ภายในนะคะ ภายในมีตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะคะ คอนโซลนะคะ คอนโซล คอนโซลสภาพดีๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จอนะคะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนจอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ เล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้หมดเลยนะคะ ข้อมูลข้อมูลตัวรถดูได้หมดนะคะ อ่า บลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ เล่น YouTube YouTube ได้เลย ด้านหลังนะคะ เปิดเข้ามานะคะ คันนี้นะคะ ปูพรมกระดุมแล้วนะคะ รอบคันนะคะ จะเป็นพรมกระดุมลายนี้เลย อ่าลายนี้นะคะเป็นลายใหม่นะแล้วก็ เบาะนะคะจะเป็นเบาะ มิกกี้เมาส์นะคะจะเป็นเบาะ วี ไอ พี คู่หน้าแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะปรับปรับสุดให้ดู นะคะปรับสุดได้แบบนี้นะคะแล้วก็ อันนี้ ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะสามารถเอนนอนไปได้สุดเลยนะเดี๋ยวเราจะลองปรับดู อ่าเอนนอนได้สุดแบบนี้นะคะสะดวกสบายการใช้งานมากนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหาความเรียบหรูนะคะที่ไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็ความ วี ไอ พี แบบนี้นะคะคันนี้แนะนำอีกคันหนึ่งเลยนะคะด้านในนะคะด้านในต้องบอกว่านี่สภาพภายในนะคะแอร์เออนะคะมีทุกช่องเลยนะคะ สำหรับคนนั่งด้านหลังต้องบอกเลยว่าไม่ร้อนแน่นอนนะคะค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่ง วี ไอ พี แบบนี้นะคะอันนี้เอาไปใช้ นะคะเติมน้ำมันอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรต่อเลยค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราเอา HYUNDAI Grand Starex Premium คันนี้นะคะมาจัดโปรโมชั่นกันจริงๆนะคะมาดูราคาเดิมกันดีกว่าราคาเดิมนะคะเราขายกันอยู่นี่เลยนี่นี่นี่ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยวันนี้นะคะเราปรับโปรโมชั่นนะคะเราปรับโปรโมชั่นเยอะจริงๆนะคะเราขายเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะย้ำอีกทีเลย เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะมีส่วนลดไปถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลตัวรถสอบถามการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ